วันนี้ได้ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการที่การประชุมสภาแล้วก็มีการกล่าวหากันนะครับนะคือทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคุณวิปประธานวิปรัฐบาลคุณวิสุทธิ์หรือว่าสสคุณอนุสรณ์นะครับนะที่ออกมาตีติงหรือกล่าวหาว่าพรรคฝ่ายค้านนะครับนะก็ไม่สร้างสรรค์ในการที่ทำงานประชุมสภาแป๊บๆก็เผลอก็นับองค์ประชุมแล้วก็ทำให้องค์ประชุมไม่ครบประธานสภาก็ เลิกประชุมสภาโดยไม่มีเหตุผลนะแล้วก็โทษกันว่าฝ่ายค้านนั่นนะไม่ให้ความร่วมมือทำงานแบบไม่สร้างสรรค์นะผมก็อยากจะบอกคุณวิสุทธิ์ชัยอรุณและคุณอนุสรณ์นะครับนะผมไปบอกว่าให้คุณทั้งสองคนนะครับนะไปคุยกับคุณ ทักษิณซะนะว่าสาเหตุที่มันเกิดมาเป็นแบบเนี้ยสภาขาดไม่พอเสียงปิ่มน้ำยังดันทุลังเนี่ยก็เพราะความดันทุลังของคุณทักษิณนะของคุณแพทองธารนะของผู้บริหารพรรคเพื่อไทยนะรู้ก็รู้อยู่แล้วว่าเสียงมันปิ่มน้ำมันไปไม่ได้แล้วก็สภาเองสสเองก็มามั่งไม่มามั่งสาเหตุที่สสพรรคร่วมรัฐบาลมามั่งไม่มามั่งก็เป็นเพราะรู้อยู่แล้วตอนคุณเนี่ยผลักดันตั้งรัฐบาลตั้งครม.ใหม่เนี่ยคุณก็ไปตอบแทนเฉพาะคนเป็นรัฐมนตรีถูกไหมทั้งพรรคร่วมทั้งพรรคตัวเองนะครับนะ แต่ว่าสสเขาไม่ได้ด้วยนี่นะพอสสไม่ได้ด้วยมันก็เนี่ยแหละมันก็ตั้งราคาตัวเองมันยื้อเรื่องมั่งมาไม่มามั่งเพราะว่ามันต้องการ ก็เรียกนะต้องการแบบเนี้ยนะครับ <laughs> หาค่ารถมาประชุมนะ มันต้องต่อรองมาอย่างนั้นนะครับนะคุยแค่นี้คุณก็อ่านออกถ้าคุณอยากให้มันมั่นคงนะครับนะคุณให้ไปสัปดาห์ละแสนนะครับเดี๋ยวสสมันก็มานะถ้าคุณอยากจะไปต่อไงนะแต่ถ้าต่อไม่ได้ไปไม่รอดไม่ไหวเนี่ยก็ยุบสภาซะนะครับผมก็เลยจะบอกว่าถ้าคุณน่ะเห็นกับพวกพ้องเห็นกับรัฐบาลเห็นแก่สสที่เป็นรัฐบาลอยากอยู่นั้นทำหน้าที่ต่อนานๆจะได้ใช้งบประมาณประเทศแผ่นดินนะครับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคุณก็ต้องจ่ายนะคุณก็ต้องจ่ายแต่ถ้าคุณเห็นประโยชน์กับประเทศชาตินะ คุณก็ไม่ต้องจ่ายคุณก็ยุบสภาซะพอยุบสภามันก็จะไม่มีประชุมสภาก็ไม่ต้องไปเสียเงินค่าอาหารในสภาถูกไหมครับนะสัปดาห์ละตั้งกี่แสนอ่ะนะผมถึงบอกว่างั้นนะวิธีมันง่ายๆแค่นั้นนะมันอยู่ที่พวกคุณเองนะครับนะถ้าอยากกระเฮี้ยนกระหือรืออยากเป็นรัฐบาลนะครับนะก็ต้องยอมเสียไปถ้าให้แก่พวกสสมันขยันมันจะได้สักคนละแสนนะ นะเพราะรัฐบาลพอฝ่ายค้านอ่ะเขาทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องไปพูดนะ ไปบอกว่าการมาทำงานอยู่ ดันทุลังไปทำงานเนี่ยทำงานเพื่อประเทศชาตินะแล้วเกิดว่าถ้าเกิดที่ดันทุลังไปเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับประเทศอันนี้มันชัดเจนที่คุณออกมาโวยวายว่า ฝ่ายค้านนับองค์ประชุมไม่สร้างสรรค์ทำงานไม่ได้นั่นแสดงว่าคุณมีปัญหานะมีปัญหาในการที่จะ ทำงานในระบบสภานะครับนะแล้วอย่างเงี้ยถ้าคุณจะไปบอกประชาชนว่าอยู่ไม่ยุบสภาเพราะจะอยู่ไปเพื่อ ทำงานแล้วก็แก้ปัญหาประเทศนะครับนะไม่มีใครเขาเชื่อก็ในเมื่อองค์ประชุมนะครับนะคุณยังไม่มีปัญญารักษาหรือเพราะคุณก็ไปโทษคนนู้นคนนี้แล้วคุณจะไปแก้ปัญหาประเทศได้อะไรคุณจะมาอ้างว่าแก้ปัญหา ยาเสพติดแก้ปัญหาเศรษฐกิจแก้ปัญหาชายแดนคุณไม่มีปัญญาหรอกครับนะเพราะว่ามันยากกว่าตอนนี้เยอะนะฮะก็แค่ไอ้ประชุมสภาคุณยังแก้ไม่ได้คุณยังเรียกสสคุณไม่ได้นะครับนะ คุณก็ จะไปแก้ปัญหาประเทศได้ยังไงนะเพราะงั้นผมเลยแนะนำบอกว่าให้ทั้งท่องนั้นไปคุยกับคุณทักษิณซะเอาไงดีนายนะครับนะพวกผมเหนื่อยไม่ไหวแล้วนะครับนะอยากจะฝากย้ำอีกทีนะครับนะไอ้เรื่องของการ ประชุมสภาเนี่ยนะครับนะถ้าตัดสินใจเห็นกับพวกตัวเองเห็นกับพวกพ้องเห็นกับพวกรัฐบาลคุณก็ให้มันสักสัปดาห์ละแสนแต่ถ้า เห็นแก่ประเทศชาติประชาชนคุณยุบสภาซะนะนี่ จากประชาชนคนหนึ่ง